สวัสดีครับ ข้าคอหนังบูทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจโลกของศิลปะการต่อสู้บนจอเงิน เพื่อหาคำตอบว่า ทำไมหนังบูสุดมันแห่งปี สองพัน The Dragon อย่าง Kiss of the มังกรถึงถูกแบนในประเทศจีน ใน Kiss of the Dragon M เจ็ตลีแอคชั่นสตาร์ระดับตำนานรับบทเป็นลิวเจียน สายลับมือฉกาจจากไต้หวัน ที่ต้องมาติดกับถูกใส่ร้ายว่าเป็นฆาตกรใจกลางกรุงปารีส ระหว่างทางที่เขาต้องหาทางพิสูจน์ตัวเอง ลิวได้พบกับเจสสิก้าหญิงสาวชาวอเมริกัน รับบทโดยบริจิต ฟอนดา ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันฝ่าฟันอันตรายไขปริศนา และเปิดโปงเบื้องหลังแผนการร้ายทั้งหมด บอกได้เลยว่า ฉากต่อสู้ในเรื่องนี้ มันหยดสะใจคอหนังบูแน่นอน แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าหนังมันขนาดนี้ทำไมถึงโดนแบนในจีนล่ะ คำตอบก็คือความรุนแรงของมันนี่แหละ หนังเรื่องนี้โดนรัฐบาลจีนเซ็นเซอร์อย่างหนัก เพราะฉากต่อสู้ที่ดูสมจริงและรุนแรงเกินไป อาจจะไม่เหมาะกับผู้ชมบางกลุ่ม เจ็ตลีเองก็ออกมาแสดงความเสียใจกับเรื่องนี้เช่นกัน โดยเขาย้ำว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะทำให้หนังออกมาสมดุล ทั้งในแง่ของความคิดสร้างสรรค์และวัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อน สำหรับลี เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความผิดหวังในอาชีพ แต่เป็นเหมือนกับความรู้สึกช็อกทางใจเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะถูกแบนในจีน แต่ Kiss of the Dragon ก็ประสบความสำเร็จอย่างมากทั่วโลก ส่งให้เจ็ตลีกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์หนังบูระดับโลก Time ท่าหาหาย การเน้นฉากแอคชั่นแบบ practical แทนการใช้ ซี จี ไอ ได้รับคำชมอย่างล้นหลามจากแฟนหนังบู ผู้กำกับคริสนาฮอน พยายามอย่างมากที่จะสร้างความสมจริงให้กับหนัง โดยเฉพาะการแสดงศิลปะการต่อสู้ขั้นเทพของเจ็ตลี ผ่านการเล่าเรื่องโดย long take และท่าเตะต่อยสุดโหด องค์ประกอบเหล่านี้ทำให้ Kiss of the Dragon กลายเป็นหนังที่คอหนังบูพลาดไม่ได้ แม้ว่านักวิจารณ์บางคนจะมองว่าเนื้อเรื่องเดาง่ายไปหน่อยก็ตาม Arthur Rookwood นอกเหนือจากความบันเทิงแล้ว Kiss of the Dragon ยังจุดประกายการถกเถียงเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของผู้ชายเอเชียในหนังฮอลลีวูด นักวิชาการบางคนมองว่าหนังเรื่องนี้ได้ทลายกำแพงแบบเดิม ด้วยการนำเสนอภาพของผู้ชายเอเชีย ที่เป็นทั้งนักสู้ ผู้แข็งแกร่ง และสุภาพบุรุษสุดโรแมนติก ในขณะที่บางคนก็วิจารณ์ว่าหนังเรื่องนี้ยังคงยึดติดกับการใช้ตัวละครหญิงสาวผิวขาวเพื่อขับเน้นความสำเร็จของตัวละครชาย ชาย Time แม้จะมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Kiss of the Dragon ได้กลายเป็นตำนานไปแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่แฟนเพลงของเจ็ตลีและคอหนังบู๊ การผสมผสานระหว่างฉากแอคชั่นสุดระทึก ความโรแมนติก และความรุนแรงที่สมจริง ได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้สร้างหนัง และนักแสดงรุ่นต่อไปมาตั้งแต่ข้าง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของ Kiss of the Dragon ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้จะถูกแบนในจีน แต่มันก็ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการหนังบู๊ทั่วโลก สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูเตรียมป๊อปคอร์นน้ำอัดลมให้พร้อม แล้วไปสนุกกับหนังเรื่องนี้กันได้เลยอ่าอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเกี่ยวกับหนังเรื่องโปรดของคุณนะครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับค่ะ